สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เคยคิดกันไหมคะว่าเงินที่เราหามาทั้งชีวิตเนี่ยมันเยอะขนาดไหน สมมุตินะคะ ถ้าเราหาเงินได้เดือนละประมาณ 30,000 บาท และทำงานต่อไปอีกสักประมาณ 20 ปี รู้หรือเปล่าคะ ว่ามูลค่าเงินที่เราหาได้ทั้งหมดเนี่ยมันสูงถึง 7,200,000 บาทเลยนะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะ นี่คือคุณค่าจากพลังของเราล้วนๆเลยค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ เรามีวิธีการปกป้องเงินก้อนใหญ่ก้อนนี้ของเรายังไงบ้างคะ ถ้าวันหนึ่งเราเกิดทำงานต่อไปไม่ได้ หรือแย่กว่านั้น ถ้าเราไม่ได้อยู่แล้ว ใครคะ ใครจะดูแลคนข้างหลังแทนเรา แล้วค่าใช้จ่ายต่างๆล่ะคะ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบแทนเรา คิดแล้วก็แอบกังวลใจเหมือนกันใช่ไหมคะ จริงๆแล้วนะคะ มันมีหลักการง่ายๆเลยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำเอาไว้นะคะว่าเราควรที่จะมีเงินสำรองฉุกเฉิน หรือหลักประกัน เตรียมพร้อมไว้ให้ครอบครัวของเราประมาณ 5 เท่าของรายได้ต่อปีของเราค่ะ อย่างตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือประมาณ 1,800,000 บาท ว้าว เงินก้อนนี้นะคะ จะทำให้ครอบครัวของเราใช้ตั้งหลักชีวิตต่อไปได้อย่างสบายๆอีกหลายปีเลยค่ะ ฟังดูอาจจะเยอะใช่ไหมคะ 1,800,000 บาท แต่เชื่อไหมคะ การสร้างหลักประกัน 1,800,000 บาท ใช้เงินแค่นิดเดียวเอง อาจจะแค่เดือนละประมาณ 4,500 บาทเท่านั้นเอง ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิดหลักพันนิดๆ แต่ได้รับความคุ้มครองหลักล้านแบบนี้คุ้มไหมคะ นี่แหละค่ะ คือพลังของประกันชีวิต มันคือเครื่องมือสุดเจ๋งที่เราสามารถสร้างเงินก้อนนี้ให้กับครอบครัวได้ทันที ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา มันเหมือนกับเราสร้างกองทุนสำรองฉุกเฉินก้อนใหญ่มากๆ ไว้ให้กับคนที่เรารักได้เลยค่ะ มันทำให้เราอุ่นใจสุดๆเลยนะคะ แถมประกันชีวิตสมัยนี้ยังมีหลายแบบมากๆเลยค่ะ บางแบบพออยู่ครบสัญญาก็ได้เงินคืนกลับมาเป็นก้อนอีกด้วยนะ ไม่ว่าจะจ่ายสั้นๆ จ่ายยาวๆ เน้นคุ้มครองสูงๆ หรืออยากจ่ายแบบสบายๆ ก็มีให้เลือกหมดเลย อย่าลืมนะคะ มาปกป้องคุณค่าในตัวเราเพื่อคนที่เรารักกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย